สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้อมนะครับผม
เกมค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมอะไรเอ่ย
ฟอร์ดกาญจนบุรีค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหน
อยู่หน้าโรงเรียนวิสุทธรังสีค่ะพี่
หน้าตรงข้ามนะครับตรงข้ามกับโรงเรียนวิสุทธรังสีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอท่าม่วงนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะพาไปดูข้างหลังนี้เราคือรุ่นอะไรครับน้องเกม
เป็นรุ่น Next Gen Ford Ranger XLT ค่ะพี่ป้อม
ครับ สีอะไรครับคันนี้
คันนี้สีขาวค่ะ
อ๋อไม่มุกนะครับเป็นขาวนะครับก็คือขาวคูไว้
ไม่มุกค่ะ เป็นคนไม่ชอบเล่นมุกอะค่ะ
นะครับคันนี้คือแต่งพร้อมจะออกแล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยเกียร์ออโต้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้
ค่ะ อ่า คันนี้อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเลยค่ะพี่ป้อม
อ่าแล้วถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคา
เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับบอกสเปคเครื่องยนต์นิดหนึ่งนะครับวันนี้สเปคแน่นๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพัน ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีดและเกียร์ออโต้ หก สปีดเช่นกันครับวันนี้ผมจะพามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากข้างหน้าก่อนเลยนะครับข้างหน้าตัวนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรมากเพราะว่ารถ
ได้เลยค่ะพี่ป้อม
Next Gen Ranger มันสวยอยู่แล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับกระจังหน้า
อ่า
เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับเป็นสีดำตัดขอบแดงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านแล้วมาตามด้วยสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะครับจริงๆสกู๊ปมีสอง
มาก
สองแบบ
ค่ะ
สกู๊ปทรงแรดนะครับแล้วก็
<laughs> เน้นมากค่ะ
ทรงม้านะครับ
อันนี้คือทรงม้า
อ่าแล้วก็อีกอย่างทรงแรดนะครับ
โอเค
ทรงแรด
ความอย่าเน้นเยอะ
อ๋อนะครับ
ใจคอไม่ค่อยดี
อันนี้ก็คือตัดสีขาวกับสีดำด้านนะครับทำให้ดูมีความดุและมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น
ค่ะ ใช่
อันนี้เป็นเรื่องของข้างหน้านะครับอ่ามาดูทางด้านขวา
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขวาหรือซ้ายซ้ายก่อนนะครับอ่าซ้าย
ซ้าย ซ้ายซ้ายดีปะ
มาตัวนี้นะครับอะไรอันนี้เขาเรียกอะไรน้องเกม
เขาเรียกซุ้มล้อ ใช่ไหม
ซุ้มล้อหรือโป่งล้อขนาดหกนิ้ว
อ่า มีหมุด
มีหมุดนะครับจะเลือกแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดก็ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้เป็นล้อแม็กนะครับ
ขอบเท่าไหร่คะพี่ป้อม
ตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับเป็นยาง all terrain นะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตามมาด้วยสติกเกอร์ลายโคน
ว้าวอันนี้คือลูกค้าเลือกเอง
นะครับ เลือกเองทั้งหมดเลยนะครับไม่เกี่ยวกับเราเลยลูกค้าอยากได้อะไร
ค่ะ
request มาหาเรา เราทำหน้าที่จัดการให้นะครับ ติดต่อให้นะครับ จัดการให้หมดเลยสติ๊กเกอร์ลายโคนเนี่ยโหจริง
ค่ะ
ๆ แล้วลายอ่ะมันเยอะมากประมาณ สามสิบกว่าลาย
อ่ะใช่
นะครับผมแต่อันนี้ลูกค้า request เลยว่าอยากได้ลายนี้นะฮะก็สิ่งที่เห็นนะฮะ
สวยค่ะ
อ่ามาดูครับ รอบๆคันมีอะไรที่แปลกตา ลูกค้าบอกว่าแต่งแค่นี้โอเคแล้ว เพราะว่าด้วย Next Gen Ranger เนี่ยมันใหม่นะครับ แล้วก็รูปทรงมันใหญ่มากนะครับ วันนี้ฝากอะไรหน่อยไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องของแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้ ถ้าเกิดลูกค้าจะจองรถนะคะก็คือ
ครับ
ตอนนี้แคมเปญยังเป็นดอกเบี้ยพิเศษอยู่ก็อยากจะให้ลูกค้าเข้ามาจองรถกันเยอะๆนะคะ
อ่า ครับ หรือเลือกรับชุดแต่ง
ใช่
นะครับ อยากได้อะไรแบบไหนนะครับ
แจ้งได้เลย
ทีมขายฟอร์ดกาญจนบุรีจัดการให้ได้หมดแหละนะครับเพียงขอให้เข้ามาคุยกันนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับของฟอร์ดกาญจนบุรีนะครับ เบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะครับ ย้ำนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ฟอร์ดกาญจนบุรีนะครับ ติดต่อฝ่ายขายนะครับ หรือว่าติดต่อฝ่ายศูนย์บริการก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะครับ หรือนะครับจะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะครับ
ค่ะ
ทาง ไลน์ Official นะครับไลน์
ใช
โอ เอ
่
อะไรครับ
แอดฟอร์ดการนะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ
อ่ามีต้องมี at นำหน้าก่อน แล้วก็ F O R D
F O R D K A N ค่ะ
นะครับผม ตอนนี้ ต้องบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่น Next Gen Ranger รุ่น XLT นะครับ รุ่น Wildtrak นะครับ หรือว่า Everest ทุกรุ่นเราเปิดรับจองนะครับแล้วก็รุ่นไหนมีรถเราก็ส่งมอบได้เลยนะค่รับเซ็นสัญญานะครับ
ใช่ค่ะ ใช
และเรื่องการจองออนไลน์นะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับ โอนเงินจองเข้าบริษัททุกบาททุกสตางค์
เท่านั้น ค่ะ
นะครับ เท่านั้นด้วย
ใช่
ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดต่อทีมขายนะครับ หรือไปที่เพจนะครับฟอร์ดกาญจนบุรีนะครับ เข้ามาพูดคุยนะครับ ฝากติดตาม
สอบค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ฝากไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปดูนะครับโมเดล สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ
อ่ะ
ก็คืออันนี้ไม่ใช่ Next Gen Ranger คือรุ่นอะไร Ranger
ปัจจุบันใช่เป็นรุ่นปัจจุบัน
Ranger โมเดล สองศูนย์สองหนึ่ง ก็คือเป็นตัวเตี้ยแต่งสวยๆงามๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ